สวัสดีครับพบกับผมครับอภินันท์อุ่นเมืองกับข่าวเฟดนิวครับวันนี้นะครับเราจะไปกันที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับกับโครงการปล่อยหอยมือเสือครับไปรับชมบรรยากาศสดกับคุณณัฐวุฒิได้เลยครับ
ขอบคุณคุณอภินันท์มากครับ และตอนนี้ครับผมครับก็ได้มายืนอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปดูถึงการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับในจุดนี้นะครับคือการปล่อยหอยมือเสือนั่นเอง วันนี้ครับก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับที่เราจะได้นำเสนอในแง่มุมต่างๆ ในเรื่องของการอนุรักษ์ทำกันยังไงจะมีผลดีต่อธรรมชาติ และต่ออนาคตของเยาวชนรุ่นหลังอย่างไร ติดตามได้ครับกับสกู๊ปพิเศษในการอนุรักษ์ธรรมชาติในครั้งนี้ครับ ในวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ณ ศาลาประชาคม ตำบลบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้มีกิจกรรมปล่อยหอยมือเสือ โดยหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยมีคุณสมวุฒิ สวัสดิ์พิบูล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางสะพาน มาร่วมเปิดพิธีในช่วงเช้า และมีกิจกรรมเก็บขยะริมชายฝั่งจากน้องๆนักเรียน โดยกิจกรรมปล่อยหอยมือเสือในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการจัดคือ เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศแนวปะการัง และเพื่อจัดการกับสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งให้มีความเหมาะสม ต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ทะเล และเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และภาคส่วนต่างๆ ในการฟื้นฟูแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลหายากที่สำคัญ ซึ่งหอยมือเสือเป็นสิ่งที่คอยช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ คอยทำหน้าที่ดูดกรองฝุ่นและตะกอนเหล่านั้นไว้ ทำให้น้ำบริเวณทะเลบางที่ใสสะอาด ช่วยให้ระบบนิเวศของทะเลดีตามไปด้วย เพียงแต่ในปัจจุบันหอยมือเสือถูกจับขึ้นมาใช้ประโยชน์จากฝีมือของมนุษย์ จนทำให้หอยมือเสืออยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์ จึงเป็นที่มาของกิจกรรมปล่อยหอยมือเสือในครั้งนี้
หอยมือเสือก่อนหน้านี้จะมีตามธรรมชาติมาก เยอะแยะไปหมดแต่หลังจากนั้นจะมีชาวประมงชาวบ้านนักท่องเที่ยวอะไรอ่ะเขาก็จะเอามาบริโภคหรือว่าเอาเปลือกเอาไปประดับประดาตามบ้านเรือนนะคะทำให้หอยธรรมชาติลดลงซึ่งตอนนี้หอยมือเสือได้อยู่ในบัญชี สัตว์สงวนและคุ้มครองนะคะเราก็เลยมีการอนุรักษ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะซึ่งหอยมือเสือเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ นอกจากเป็นสัตว์ทะเลหายากแล้วใช่ไหมคะมันก็จะกรองน้ำบริเวณนั้นน่ะให้ขุ่นไอ้ที่ขุ่นน่ะให้ใสขึ้นก็ซึ่งมีผลต่อการเติบโตของปะการังผลสืบเนื่องต่อมาก็คือนักท่องเที่ยวก็ได้เข้าไปเที่ยวก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นใช่ไหมชาวประมงอะไรก็ เมื่อธรรมชาติมันฟื้นฟูใช่ไหมคะชาวประมงก็จะได้ประโยชน์ในการทำมาหากิน ข้อเสียจะไม่มีเลยค่ะ
จะไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าชาวบ้านหรือว่า ชาวประมงนักท่องเที่ยวช่วยกันอนุรักษ์ แต่เราต้องมาช่วยกัน คือประชาสัมพันธ์ถึงประโยชน์ให้ชาวบ้าน หรือว่านักท่องเที่ยวรู้ว่าประโยชน์ของหอยมือเสือเป็นยังไงทำไมเราต้องอนุรักษ์ ที่จะช่วยกันอย่าจับมันมากินหรือมาขายหรือว่า มาเอาไปประดับประดาบ้านเรือนนะคะ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของนักดำน้ำอาสาสมัครในโครงการนี้ที่มาช่วยในการร่วมปล่อยหอยมือเสือ มีความเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าช่วยให้ ธรรมชาติดีขึ้นเพราะหอยมือเสือเนี่ย มีความสำคัญกับระบบนิเวศช่วยกรองน้ำกรองตะกอนอะไรที่ ขุ่นอะไรให้ทำให้น้ำใสได้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศชัดเจนก็คือได้ปริมาณหอยมือเสือที่มากขึ้นจากธรรมชาติซึ่งตอนนี้โตไม่ทันหรืออาจจะโดนจับโดยแบบผิดกฎหมายก็เอาไปกินบ้างเอาไปไว้ในตู้ปลาบ้างซึ่งก็จะลดจำนวนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเพื่อจะมาปล่อยเพื่อจะขยายพันธุ์ให้ช่วยในระบบนิเวศให้มันดีขึ้นครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นำร่องผมขอหอยมือเสือตัวนี้มาประมาณ2 ปีกว่าจะได้โครงการตัวนี้มาครับครั้งแรกเปิด ครั้งแรกนี่ได้300 ตัว ถ้าทำสถิติสิ้นปีนี้หอยมือเสือยังครบอยู่ประมาณ250หรือ300 ตัวผมจะได้ใหม่อีกประมาณ500 ตัวครับให้ชุมชนช่วยกันดูแลหอยมือเสือชนิดนี้ไว้ครับ
อนุรักษ์นะครับ อย่างน้อยในด้านอนุรักษ์ แล้วก็ในด้านเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจก็เหมือนกับว่าการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีมากนะครับ เพราะว่าคนก็อยากจะมาดูหอยมือเสือ ในด้านอนุรักษ์ในระบบนิเวศอย่างนี้ก็ดีนะฮะอะไรบอกคือจะได้มีหลากหลายน้ำจะได้สะอาด นะครับ ปลาจะได้เยอะนะครับอุดมสมบูรณ์ในอ่าวไทยต่อๆไปนะครับ ให้กันช่วยกันรักษานะครับ อย่าทำลายปะการัง อย่าทำลายหอยมือเสือนะครับ ดูได้นะครับ อย่านำขึ้นมานะครับเราให้ดูอย่างเดียวนะครับต้องขอร้องนะครับ อย่านำขึ้นมาไม่ว่าปะการังไม่ว่าจะเป็นปลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหอยต่างๆนะครับ เราจะอนุรักษ์ไว้มันคู่กับ อ่าวไทยของเรานานๆนะครับ
ครับผมและตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับกิจกรรมปล่อยหอยมือเสือคืนสู่ธรรมชาตินะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับก็อยากจะฝากให้กับเยาวชนรุ่นหลังนะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับให้มาใส่ใจธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับเพราะในวันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นผลที่ตามมาครับแต่ในอีกหลายปีข้างหน้า ผลเหล่านั้นอาจจะช่วยท่านได้ก็ได้นะครับโอเคครับเราจะกลับไปที่ห้องส่งกับคุณอภินันท์ต่อครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็เป็นโครงการที่เน้นอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกับข่าวเฟซนิวได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ